สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมารีวิวเครื่องยนต์ tazawa รุ่น Professional Series กันนะคะ ซึ่งตัว Professional Series เนี่ยมีจุดเด่นมากๆเลยก็คือเรื่องความทนทานนะคะ นอกจากทนทานแล้วยังประหยัดน้ำมัน เพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยได้รับมาตรฐานประหยัดพลังงานเบอร์ ห้า จากกระทรวงพลังงาน และเพิ่มความมั่นใจนะคะ ด้วยการรับประกันสินค้า หนึ่ง ปีเต็มจาก tazawa ค่ะ
ส่วนเครื่องยนต์ที่จะมาเปิดกล่องกันให้ดูวันนี้นะครับ จะเป็นเครื่องยนต์ tazawa รุ่น ที เอ แซด หนึ่งหกแปด เอฟ บี หรือเรียกกันว่า tazawa หกจุดห้า แรงครับ ตัว tazawa หกจุดห้า แรงเป็นรุ่นที่นิยมสุดของ tazawa นะครับ เราเลยหยิบมารีวิวกันให้ดูเป็นตัวแรกว่าทำไมลูกค้าที่ใช้ tazawa ถึงมั่นใจ และแนะนำเพื่อนให้มาซื้อ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ
เริ่มจากกล่องมีความสวยงาม ด้านข้างมีรายละเอียดรุ่นบอกชัดเจนนะคะ แล้วก็ถ้าสนใจอยากดูข้อมูลสินค้าเพิ่มเติม ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code หรือว่าสามารถเข้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ทาซาว่าพาวเวอร์ ดอท คอม และ Facebook Fanpage โดยค้นหา แฮชแท็ก tazawa ของเราได้ค่ะ ตัวกล่องนะคะ มีความหนา กันกระแทกได้ดี มีอุปกรณ์ให้ สอง ชิ้น คู่มือการใช้งาน และใบรับประกันค่ะ
และในส่วนเครื่องยนต์ tazawa หกจุดห้า แรงตัวนี้นะครับ มีปริมาตรกระบอกสูบอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ซีซี ขนาดกระบอกสูบอยู่ที่ หกสิบแปด มิล ช่วงชักอยู่ที่ ห้าสิบสี่ มิลนะครับ มีทั้งมือดึงสตาร์ท และเพิ่มความสะดวกสบายยิ่งมากยิ่งขึ้นด้วยระบบสตาร์ทกุญแจนะครับ ความจุถังน้ำมันอยู่ที่ สามจุดหก ลิตร ความจุของน้ำมันเครื่อง ศูนย์จุดหก ลิตร มีน้ำหนักถึง สิบหก กิโลกรัม เพราะว่าเราใช้วัสดุโลหะที่ใช้ประกอบเครื่องยนต์ tazawa มีความหนาเป็นพิเศษ และทนทานนะครับ
และเครื่องยนต์อเนกประสงค์ของ tazawa นะคะ สามารถนำไปใช้งานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องพ่นยา เครื่องสูบน้ำ เครื่องย่อยอเนกประสงค์ เครื่องสีข้าว เครื่องพรวนดิน เครื่องเรือ และท่อพญานาค เรามาเริ่มต้นการใช้งานเครื่องยนต์เบนซินอเนกประสงค์กันค่ะ อันดับแรกนะคะ ก่อนการใช้งานทุกครั้ง ให้เช็คน้ำมันเครื่องนะคะ ว่าน้ำมันเครื่องขาดหรือเปล่า แต่ถ้าลืมเช็ค หรือว่าระหว่างการใช้งาน น้ำมันเครื่องขาด ก็ไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะว่า tazawa มี oil sensor ไว้คอยตรวจน้ำมันเครื่องนะคะ และตัดการทำงานของเครื่องยนต์อัตโนมัติค่ะ และควรใช้น้ำมันเครื่องแท้ tazawa นะคะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ค่ะ ต่อมาก็คือน้ำมันนะคะ เครื่องยนต์ tazawa ใช้น้ำมันเบนซิน เก้าหนึ่ง เก้าห้า หรือแก๊สโซฮอล์ อี สิบ ได้เหมือนกันค่ะ
ถัดจากการเติมน้ำมันนะครับ เรามาดูที่กรองอากาศ กรองอากาศของเราเป็นแบบ สาม ชั้น ชั้นแรกจะเป็นแบบฟองน้ำ ชั้นที่สองเป็นเหล็ก และชั้นที่สามเป็นกระดาษนะครับ ช่วยให้กรองอากาศได้ดีขึ้น ป้องกันไม่ให้เศษฝุ่นหรือดินเข้ามาในตัวเครื่องนะครับ และส่วนตรงนี้เป็นคาร์บูเรเตอร์ เราใช้คาร์บูเรเตอร์แท้งหัวยี่ ซึ่งถูกใช้ในเครื่องยนต์เบนซิน แบรนด์ชั้นนำระดับโลกนะครับ สุดท้ายเรามาเป็นที่ลานดึง ลานดึงของ tazawa ทุกตัวเป็นลานดึงเบา ทำให้สตาร์ทติดง่ายนะครับ
และนอกจากการทำงานทั่วไปของเครื่องยนต์อเนกประสงค์แล้วนะคะ เครื่องยนต์ tazawa รุ่น Professional ของเรายังเป็นที่นิยมมากๆเลยคือรถสามล้อ drift นะคะ เพราะว่าเครื่องยนต์ของเราสามารถรองรับแรงบิดและรอบจัดได้ เพราะชิ้นส่วนของเราถูกออกแบบมาให้ได้มาตรฐาน เป็นที่ยอมรับของชาวรถ drift ค่ะ บอกได้เลยว่า tazawa เป็นแบรนด์ที่ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนค่ะ